สวัสดีครับเพื่อนๆ Udylure วันนี้จะ มาแนะนำเทคนิควิธีการแก้ฟู่นะครับ เพราะว่า เพื่อนๆหลายคนเนี่ยเวลาออกทริปหรือบางทีเกิดอุบัติเหตุ จะเจออาการแบบนี้ เรียกฟู่เป็นรังนก มันจะแกะยากกว่าการที่เราตีแล้วฟู่เล็กน้อย อันนี้คือฟู่หนัก ฟู่หนักก็ต้องมีอุปกรณ์ช่วยนะครับ อุปกรณ์ใกล้ตัวเรา กิ๊บ เพราะว่ามือเราเนี่ยมือเราใหญ่มันเข้ายาก มันดึงอย่างเงี้ยยาก แล้ววิธีดึงนะครับอย่าดึงออกไปอย่างนี้เพราะว่า มันจะพันกันหมด อันนี้นะครับให้เราเนี่ยค่อยๆเคลียร์ ไอ้ที่มันเยอะๆที่มันสานกันเนี่ยเคลียร์มันออกมา ตัวไหนที่รู้สึกว่ามันน่าจะทับกันอย่างเงี้ยเคลียร์มันออก แล้วดูสายเมนไว้นะครับ จับสายเมนนี้ไว้ เคลียร์ เส้นสองเส้นนี้ที่ทับเมนเอาเคลียร์ออก เคลียร์ที่ทับเมนนะครับเมนคือเส้นนี้ อุ้ย เห็นไหมครับสองเส้นนี้มันเขาพันกันอยู่สองเส้นเขาพันอยู่เอาเขาออก ไล่เมนไปเรื่อยๆนะครับ สองเส้นนี้เขาร้อยกันอยู่เอาออก ชุดนี้เขาพันกันอยู่ แล้วเส้นนี้ ทับเมนอยู่นะครับเขาทับเมนอยู่ คลี่ออก เห็นไหมครับ เขาทับเมนอยู่ สองเส้นนี้ทับเมน คลี่ออก แล้วกดไว้นะครับกดแล้วดึงสายออกให้เคลียร์ จะค่อยๆไล่ใหม่ จับนิ้วเหมือนเดิมนะครับ ฝ่ายนี้ นี่เริ่มนั่นละ ฝ่ายนี้ตืดตืด อันนี้เคลียร์ออกเขาทับเมนอยู่ กดไว้ นี่สองตัวนี้ เขาทับเมนดึงเคลียร์ออก ก็จะเหลือเมนนี่ครับคือเมนเหมือนเดิมแล้วตรงนี้ทับเมน ดึงตัวนี้ออก ดึงตัวนี้ออกมา หลุดละ เคลียร์ เสร็จแล้วครับ นี่นะครับ เทคนิคและวิธีง่ายๆที่เราจะแก้ฟู่ อย่าลืมตัวนี้ เพราะว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่ที่เวลาที่ผมเห็นฟู่เนี่ย ถ้าฟู่ขนาดแบบเมื่อกี้ก็จะใช้กรรไกรตัดเลย แล้วก็ใช้การดึงที่รีบไม่ต้องใจร้อนครับค่อยๆดูเส้นที่มันทับเมนไขว้กับเมนอยู่เนี่ยเราแค่เอาเนี่ย กิฟตัวนี้ครับช่วยเราได้ เป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่ในกล่องเรามีอยู่แล้วเป็นของใกล้ตัวครับ ยังไงฝากเพื่อนๆด้วยนะครับเดี๋ยว คลิปหน้าผมจะหาเทคนิคมาฝากเพื่อนๆครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ